เดี๋ยวเริ่มต้นจากไอเดียของ เมนูของทาง Ajinomoto ก่อนนะครับคืออยากให้ทาง Ajinomoto ครับพูดถึงว่าเรารู้สึกภาคภูมิใจขนาดไหนที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนทางเมนู Winning Meal ให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยครับ
ก็สำหรับ Ajinomoto นะคะ เรามุ่งสร้างในเรื่องของสังคมกินดีมีสุขนะคะ การที่เราทำเมนู Winning Meals ให้นักกีฬาไทยก็ถือว่าเป็นหนึ่งอย่างที่ได้พัฒนาโภชนาการที่ดีให้กับนักกีฬาไทยแล้วเขาก็จะเป็น role model นะคะไปสู่สังคมไทย ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้นักกีฬาไทยมีร่างกายที่พร้อมนะคะ แล้วก็จะได้ชิงชัยสู้ศึกซีเกมนะคะทำให้พวกเราชาวไทยทุกคนมีความสุข
จริงๆแล้วเมนูอาหารที่บอกว่ามันมีความพิเศษก็คือนอกจากคิดค้นโดยนักโภชนาการแล้วใช่ไหมครับก็ได้เอาความรู้ของ Ajinomoto เนี่ยเข้าไปผสมด้วยอันนี้อยากให้อธิบายเพิ่มนิดนึงนะครับ
ก็เมนูอาหารทั้งหมดนะคะ เอาองค์ความรู้เรื่องของอะมิโนไซด์จะมีแบ่งออกเป็นสองส่วน คือส่วนที่ให้ในเรื่องของรสชาติอูมามิเหมือนที่เรารู้อยู่แล้วว่ากรดอะมิโนกลูตามิกในผงชูรสเนาะให้เรื่องของอูมามิดังนั้นมั่นใจได้ว่าเมนูทั้งหมดดีต่อใจเพราะมันอร่อยใช่ไหมคะส่วนที่ดีต่อกายก็คือมีเรื่องของอะมิโนไซด์อย่างที่น้องสกายพูดเรื่องอะมิโนไวทัลเนาะเมนูอาหารเองเราก็เอาองค์ความรู้เรื่องของกรดอะมิโนที่อยู่ในโปรตีนทำให้นักกีฬาเนี่ยเขาได้สององค์ประกอบเลยก็คือในเรื่องของกินดีแล้วก็มีสุขผ่านอะมิโนไซด์เหล่านี้ค่ะ
แล้วอย่างเรื่องการสนับสนุนในครั้งนี้ครับกีฬาซีเกมในครั้งนี้เราได้เข้าไปสนับสนุนนักกีฬาตั้งแต่ช่วงไหนแล้วก็สิ้นสุดณตอนไหน
ก็ในส่วนของกีฬาซีเกมแล้วก็จริงๆรวมไปถึงอาเซียนพาราเกมด้วยเพราะว่ามีทางนักกีฬาผู้พิการด้วยอยู่ในโครงการนะคะก็ Ajinomoto ครั้งนี้ร่วมมือกับทางการกีฬาแห่งประเทศไทยสร้าง Ajinomoto Victory Canteen นะคะตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมาจริงๆ work กันมานานมากตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ว่าห้องอาหารศูนย์โภชนาการเนี่ยเสร็จในเดือนกันยายนที่ผ่านมาแล้วก็ได้ให้บริการนักกีฬาทั้ง นักกีฬาซีเกมแล้วก็นักกีฬาอาเซียนพาราเกมแล้วก็เราจะไปสิ้นสุดนะคะคือช่วงเวลาที่มีการแข่งขันจริงก็คือในเดือนธันวาคมนี้นะคะสำหรับนักกีฬาซีเกมแล้วก็ยังต่อเนื่องไปถึงอาเซียนพาราเกมในเดือนมกราคมก็จะมีผลิตภัณฑ์อะมิโนไวทัลตามไปสนับสนุนนักกีฬาด้วยค่ะ
แล้วสำหรับน้องสกายอะครับก็คือเป็นตัวแทนที่ได้ลองชิมแล้วอยากให้บอกความรู้สึกว่ากินแล้วรู้สึกว่ามันอร่อยจริงๆใช่ไหมแล้วก็
ครับ
ดูแทบไม่ต่างจากเมนูอาหารทั่วไป
ครับผมก็ ผมว่าพอขึ้นชื่อว่าเป็น Ajinomoto ขึ้นชื่อแบบว่าเรื่องแบบว่าวัตถุดิบหลักจากธรรมชาติอยู่แล้วเนาะแล้วก็เรื่องรสชาติเนี้ยก็ไม่ต้องห่วงเลยครับผมเมื่อกี้ได้ทานไปครับทั้งแบบว่า powerball นะครับผมแล้วก็ตัว meal ครับผมก็ อร่อยครับอร่อยแล้วก็ healthy ด้วยตรงตามโภชนาการที่แบบว่า นักกีฬาต้องการเราก็ต้องการครับแบบว่าตรงคอนเซ็ปต์เลยแบบว่า เล่นแบบนักกีฬาแล้วก็กินแบบนักกีฬาด้วยครับ
ชัยชนะ
Cheer for victory ครับ
ครับ อยากให้ส่งกำลังใจถึงนักกีฬาทีมชาติไทยครับ
ครับก็ ทั้งสกายนะครับแล้วก็ทาง Ajinomoto นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยนะครับ ที่จะลงสู้ศึกซีเกมนะครับผมก็ขอให้ทุกคนแบบว่าเตรียมพร้อมตัวเองแบบว่าให้เต็มที่นะครับ กินอิ่มนอนหลับสบายครับ แล้วก็ลงไปสู้ศึกอย่างเต็มความสามารถครับพวกเราส่งกำลังใจให้ทั้งประเทศเลยครับ
โอเคครับ สุดท้ายเดี๋ยวขอให้ทาง Ajinomoto ขอบคุณสื่อมวลชนแล้วก็ฝาก นักกีฬา
ค่ะก็วันนี้ขอบคุณนะคะพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านเลยนะคะ ที่ให้เวลามากับงานของ Ajinomoto ใส่สุดทุกคำไฟท์สุดทุกเกมนะคะ เราก็อยากให้แคมเปญนี้นะคะ ได้ให้ทุกคนชาวไทยเนาะเข้าใจเรื่องโภชนาการที่สมดุลนะคะ แล้วก็ร่วมกันส่งแรงเชียร์ให้นักกีฬาไทยเยอะๆนะคะ แรงเชียร์ของพวกเราสำคัญมากนะคะ ก็หวังว่าเราจะได้เป็นเจ้าเหรียญทองในซีเกมที่จะถึงนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
เย้